รวม 10 วิธีแก้ไขปัญหาคอมโน้ตบุ๊กเชื่อมต่อ WiFi ใช้งานอินเทอร์เน็ตไม่ได้ จะมีวิธีการแก้ไขยังไงบ้าง มาดูกันครับ คอมครับทำเรื่องคอมให้เป็นเรื่องง่ายสำหรับคลิปนี้นะครับแอดมินบอลจะมาแนะนำ trick วิธีการแก้ไขปัญหาโน้ตบุ๊กหรือว่าคอมของเราเนี่ยไม่สามารถเชื่อมต่อ WiFi ใช้งานอินเทอร์เน็ตได้นะครับซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งในปัญหายอดฮิตที่ได้รับ inbox สอบถามมาบ่อยเหลือเกินนะครับผมโดยทั้ง 10 หัวข้อนั่นเองเนี่ยบอกเลยว่าแอดมินบอลเคยประสบพบเจอมาทั้งหมดแล้วนะหลักๆแล้วเนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับผมจะแบ่งออกเป็น 2 หัวข้อใหญ่ๆด้วยกันนะครับผมก็คือเกิดจากตัวโน้ตบุ๊กหรือว่าคอมของเราเองกับที่ไม่ได้เกิดจากคอมหรือว่าโน้ตบุ๊กนะ
เช่นเกิดจากเราเตอร์ผู้ให้บริการเครือข่ายหรือว่าสายไฟอะไรต่างๆนะ
ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูวิธีการแก้ไขปัญหาทั้ง 10 แบบกันเลยดีกว่าครับ วิธีที่1นะครับกรณีที่ตัวเครื่องของเราเนี่ยขึ้นเครื่องหมายรูปโลกแล้วก็มีเครื่องหมายห้ามแบบนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะผมมักจะเกิดจากการที่เราเพิ่งลง Windows มาใหม่ทำให้ตัวเครื่องนี้ไม่มี driver การ์ด Wi-Fi หรือว่า driver LAN นะครับวิธีการแก้ไขปัญหาคือเพื่อนๆต้องไปหาดาวน์โหลดตัว driver ตัวนี้เนี่ยมาลงที่เครื่องนะครับอย่างเช่นใช้โน้ตบุ๊ก ASUS Zephyrus เครื่องนี้อยู่เนี่ยก็ต้องไปหาดาวน์โหลด driver ตัวนั้นจากตัวเว็บไซต์ของ ASUS เขานะครับหรือว่าเอาเครื่องนี้เนี่ยไปเชื่อมต่อเน็ตกับมือถือผ่านสาย USB นะครับแล้วก็กด Windows Update สักทีนะคือพอเชื่อมต่อเสร็จแล้วเนี่ยก็ไปที่ Start Setting นะครับแล้วก็ไปตรงที่แถบ Windows Update ด้านล่างซ้ายตรงนี้นะกด Windows Update สักทีให้ตัวเครื่องมันหา driver ให้นะครับซึ่งวิธีการเชื่อมต่อเน็ตผ่านมือถือด้วยสาย USB เนี่ยไอ้บอลเคยทำคลิปไว้แล้วที่มันจะแปะลิงก์ไว้ให้นะ วิธีที่ 2 กรณีที่ตัวเครื่องเนี่ยยังขึ้นรูปโลกแบบนี้อยู่ทั้งๆที่เราลง driver อะไรต่างๆไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราต้องไปเช็คดูก่อนว่าตัวเครื่องเรามันปิดตัวการทำงานของตัวการ์ด Wi-Fi หรือเปล่านะครับวิธีการเช็คก็คือไปที่ Control Panel นะ พิมพ์ search หาได้เลยนะผม Control Panel กดเข้าไป จากนั้นนะครับไปตรงที่ Network and Sharing Center นะปึ๊บ แล้วก็คลิกตรง Change Adapter Setting ตรงนี้ จากนั้นนะครับเห็นได้ว่าตัว Adapter เนี่ย Wi-Fi เนี่ยมันถูก disable อยู่นะผมให้ทำการกดคลิกขวาแล้วก็ enable มันซะแล้วก็ไปดูตรงที่รูปโลกอีกทีนะผมจะเห็นได้ว่าตัวเครื่องเนี่ยมีสัญลักษณ์ Wi-Fi ขึ้นมาแล้วนั่นเอง วิธีที่3นะครับคือเช็คดูว่าตัวเครื่องเนี่ยเราเปิดตัว Airplanemode ไว้หรือเปล่านะครับผมถ้าเราเปิด Airplanemode หรือโหมดเครื่องบินไว้เนี่ยก็คือตัวเครื่องเนี่ยจะไม่สามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตได้นะครับจะขึ้นสัญลักษณ์เป็นรูปเครื่องบินแบบนี้นะผมอารมณ์เดียวกับบนมือถือเลยนะวิธีการแก้ไขก็คือไปที่ตรงรูป Airplanemode ตรงนี้แล้วก็กดปิดไปเท่านี้เองนะครับเพียงนี้ก็สามารถใช้งาน Wi-Fi ต่ออินเทอร์เน็ตได้แล้วนะ วิธีที่4นะครับกรณีที่เกิดจากการใช้งานโปรแกรม Antivirus นะครับเวลาเพื่อนๆลงโปรแกรม Antivirus มาใหม่เนี่ยมักจะใช้งานอินเทอร์เน็ตไม่ได้นะครับคือต้องไปให้ whitelist หรือว่า allow โปรแกรมที่เราจะใช้งานอยู่ เช่น ถ้าเพื่อนใช้ตัว Microsoft Edge ใช้งาน Google Chrome เนี่ยก็คือต้อง add ตัว Chrome หรือว่าตัว Microsoft Edge เนี่ยเข้าตัว whitelist ของตัวสแกนไวรัสนั่นด้วยนะครับ ถึงจะใช้งานได้นะ หรืออีกวิธีนะครับก็คือปิดการใช้งานตัว Antivirus ตัวนั้นไปเลย ส่วนตัวเนี่ยไอบอลใช้แค่โปรแกรมสแกนไวรัสของ Microsoft ที่ติดมากับเครื่องเนี่ยก็เพียงพอแล้วนะ วิธีที่ 5 กรณีที่เราเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้แล้ว แต่ขึ้นว่า no internet ไม่สามารถใช้งานได้นะผมยกตัวอย่างให้ดูแบบนี้เลยนะครับ นี่คือบอลเชื่อมต่อ WiFi นะครับ ตัว Mi 5S ไป no internet secured ตามนี้นะครับ เราลองทดสอบให้ดูนะ ลองเข้า Google ดูซิ web.google enter ไป หมุนติ้ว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 เนี่ยไม่ขึ้นอะไรสักทีนะครับ ซึ่งปัญหานี้เนี่ยมักจะเกิดจากการที่เราไป fix ค่า IP ไว้นะครับ วิธีการแก้ไขก็คือไปตรงที่ Control Panel นะครับผม คลิกเข้าไป จากนั้นไปตรงที่ Network and Sharing Center เหมือนเดิม แล้วก็ไปตรงที่ Connection นะครับผม Wi-Fi Mi 5S อันนี้ที่เราเชื่อมไปนะ แล้วก็ไปตรงที่ Property ด้านล่าง จากนั้นผมให้เลือกหัวข้อ Internet Protocol เวอร์ชัน4 นะครับ ตรงนี้เลยปื๊บแล้วก็กด Property 1ทีปื๊บจะเห็นได้ว่าตัวนี้เนี่ยเราทำการ Fix IP ไปแล้วนะครับ ให้เลือกเป็นอันแรกนะ Auto นะครับผมทั้ง 2 อันเลยนะปื๊บแล้วก็กดโอเคไปนะครับ กดปิด แล้วก็ลองเชื่อมต่อ Wi-Fi ใหม่ดูนะหรือว่ารอสักครู่นะ อันนี้คือมันแก้ไขเสร็จสรรพให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่าตัว No Internet ตอนนี้เนี่ยมันขึ้นเป็น Connected แล้วนะ ลองเข้า Google ดูอีกรอบนึง Refresh ปื๊บ นี่คือสามารถเข้าใช้งานได้ปกติละ วิธีที่ 6 กรณีที่ขึ้น no internet หรือว่าไม่สามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตได้เลยทำตามวิธีที่ 5 แล้วก็ยังไม่สามารถใช้งานได้นะครับ วิธีที่ 6 คือการ reset network นะครับก็คือเริ่มต้นใหม่หมดเลยนะครับ ซึ่งวิธีนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าพวกการตั้งค่ารหัสผ่านที่เราเคยจำไว้ใน Wi-Fi ตัวต่างๆเนี่ยก็จะหายหมดด้วยต้องมากรอกรหัสใหม่นะ วิธีการนี้ก็คือไปตรงที่แถบ Start นะครับ เลือก Setting จากนั้นนะผมให้เลือกหัวข้อตัว Network and Internet นะอันนี้ของ Windows 11 นะครับ แล้วก็ไปตรงที่แถบ Advanced Network Setting ด้านล่างตรงนี้ แล้วก็คลิกตรง Network Reset นะครับผม แล้วก็กด Reset Now แล้วก็กด Yes อีกทีนะ ซึ่งตัวเครื่องเนี่ยมันจะ Restart หนึ่งรอบ พอกลับมาหน้า Desktop ปุ๊บก็ลองไปเชื่อมต่อ Wi-Fi ใช้งานใหม่กันดูได้นะ วิธีที่ 7 ลง Windows ใหม่ กรณีเพื่อนๆทำตามวิธีที่ 1 ถึงวิธีที่ 6 แล้วยังไม่หายนะผมก็คงต้องงัดไพ่ตายมาแล้วแหละก็คือลง Windows ใหม่ซะเลยนะครับผมซึ่งการลง Windows ใหม่นี้เองเนี่ยมันจะแก้ไขปัญหาที่เกี่ยวข้องกับซอฟต์แวร์ได้เกือบทั้งหมดเลยจริงๆ แล้วก็ก่อนที่เพื่อนๆจะลง Windows ใหม่เนี่ยอย่าลืม backup พวกข้อมูลอะไรสำคัญไว้ด้วยนะครับเพราะว่าไฟล์ต่างๆเนี่ยมันจะหายหมดเลยนะ วิธีที่ 8 เปลี่ยนการ์ด Wi-Fi ใหม่นะผมกรณีนี้คือเกิดจากตัวฮาร์ดแวร์นี่มันเสียจริงๆนะครับหรือว่าใช้งานไปเนี่ยมันติดติดดับดับงอแงอะไรต่างๆเนี่ยก็คือเปลี่ยนตัวใหม่จบกว่านะครับผมโดยตัวการ์ด Wi-Fi นี่เองบนโน้ตบุ๊กหรือว่า PC เนี่ยสามารถหาซื้อได้ตามพวก Shopee Lazada เลยนะครับผมมีราคาตั้งแต่หลักร้อยยันเป็นหลายพันบาทก็มีนะครับเลือกรุ่นที่เหมาะกับเราหรือว่าดูตรงขาตรง PCIe ของมันเนี่ยที่มันใส่กับตัวเครื่องเราได้ หรือว่าถ้ามันหายากจริงๆเนี่ยก็ไปหาพวก USB Wi-Fi ซื้อมาเสียบใช้งานแทนก็ได้เช่นกันนะ วิธีที่ 9 ลองเปิดปิดเราเตอร์ใหม่ดู แล้วก็เช็คไฟสถานะดูว่าไฟต่างๆเนี่ยมันติดครบไหมนะครับผมหลักๆแล้วเนี่ยก็คือไฟตัว power ต้องติดนะผมถ้าไฟ power ไม่ติดก็คือน่าจะมีอะไรเสียแหละอะแดปเตอร์เสียไม่ก็เราเตอร์เสียนะแล้วก็ตัวไฟ PON นะครับผม PON เนี่ยจะเป็นตัวสัญลักษณ์ของอินเทอร์เน็ตไฟเบอร์นะครับถ้าไฟตัวนี้มันไม่ติดแสดงว่าสายไฟเบอร์อาจจะหลุดหรืออาจจะหลวมได้นะผมลองถอดเสียบเข้าใหม่ดูนะแล้วก็ไฟสถานะ Wi-Fi นะผมอันนี้คือต้องติดอยู่แล้วนะถ้าเพื่อนต่อ Wi-Fi อยู่นะครับรวมถึงตัวไฟสถานะ LAN ด้วย ซึ่งไฟสถานะ LAN เนี่ยจะติดก็ต่อเมื่อเพื่อนๆเสียบสาย LAN เข้ากับเราเตอร์นะถ้าเสียบแล้วไม่ติดเนี่ยอาจจะเป็นที่สาย LAN เสียก็ได้ สุดท้ายนะผมวิธีที่ 10 นะครับก็คือเช็คสถานะเราเตอร์ว่ามีไฟ loss หรือว่าไฟ OLS ขึ้นมาหรือเปล่านะผมไฟตัวนี้เนี่ยคือไฟแห่งความบรรลัยเลยนะครับผมถ้าไฟตัวนี้ขึ้นมาก็คือแสดงว่ามีสายตัวไฟเบอร์ตรงใดตัวหนึ่งขาดนะครับซึ่งเราไม่สามารถแก้ไขได้นะผมวิธีการแก้ไขก็คือต้องโทรหา Call Center ให้เขามาจัดการให้เท่านั้นเลยนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับ 10 วิธีการแก้ไขปัญหาคอมโน้ตบุ๊กเชื่อมต่อใช้งานอินเทอร์เน็ตไม่ได้นะครับผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับและก็ถ้าหากเพื่อนๆคนไหนมีคำถามหรือว่าสงสัยอะไรเพิ่มเติมยังไงอยากให้พี่บอลแนะนำทิป trick อะไรเนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์ที่ล่างใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้เองแอดมินบอลก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผมบ๊ายบายอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ทาง channel คอมค้ากันด้วยนะครับ